เฮ้ยยกยกดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นเฮ้ยตัวแรกแหกหมานพี่น้องเออ ครับวันนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง นะครับพอดีเพิ่งมาจากนะครับพากิรติมาไปซ้อมฟุตบอลนะครับที่สนาม สำหรับเช้านี้ครับผม วันนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับเนาะฝนหลาย ก็เลยพอดีนะครับลูกสาวนะครับเพิ่นอยากไปใส่เบ็ดนะครับ ก็ได้ไปเห็นเบ็ดเก่าๆนะครับก็เลยสิเตรียมเบ็ดให้เพิ่นกันนะครับ เบ็ดกับสนิทจักหลังหลังบ่จักนะครับพี่น้อง นะ เบ็ดปลานะครับ นี่ครับลูกสาวครับเนี่ย เพิ่นอยากไปใส่เบ็ดนะครับ อันพ่อเพิ่นก็ดูดูดอก มันสิบปีไปหากินด้วยกัน
<laughs>
หาหากิน
สิบปีเศร้าปีก็ได้
หาหากินเป็นแต่ในตู้เย็นครับกับในผ้าเขาในตู้กับเขาขนาดนะครับหนึ่งสองสามอันนี้ห้าเอาถือไว้ ไปใส่ลำมึงโน่ มันใส่ปลา โลมาหรือปลาสลาม
ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวประยุทธ์หน่อยเบาไป
โอ้
โอ้มอยประยุทธ์เพิ่นมา เดี๋ยวเขาก็จับเนาะไปหาเราเลี้ยงเขาดิ
นี่ก็ได้อยู่ดอก
แล้วเขาเขาใส่เขาใส่อย่างงี้นี่ อันนี้คือประสบการณ์ตอนพอยังหน่อยว่าพอเคยเห็นอยู่
โอ้มันต้นใหญ่แล้ว
เอา พอลูกซ้ำนี่พ่อก็ซ้ำอะไรเดี๋ยวนี้ ลูกเป็นสาวแล้วพ่อมันก็สิเอาไปทางเฒ่าตัว เนาะพี่น้อง
<laughs> ซ้ำเรา
ลูกแกจะเป็นแกเป็นสาวนี่ลูกสาวเด้อครับพี่น้องนี่ลูกสาวเด้อนี่ อันนี้พ่อเด้อนี่
<laughs> มันเป็นอาย
อ่าที่มาอายเอ็มเลย
งามอยู่นะ
ได้นะครับประมาณจักหลังแพะ ได้กี่หลังนะ
ประมาณยี่สิบประมาณ
ยี่สิบบาทโทเดี๋ยวมาดู
ประมาณประมาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบแปดสิบเก้าหลังโอ้สิบเก้าในการในการสิบเก้าหลังครับพี่น้อง ได้แล้วครับหลังจากนี้ก็ก็จะพานะครับแพทไป หาเหยื่อครับผมเหยื่อเหยื่อที่สิมาใส่นี่ เข้าใส่ใส่เดือนนะครับผม เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนว่าใส่เดือนอยู่แถวใดมันมีเนาะไปไปกันเลยครับ
ชั่ว
ไปไปเอาเดี๋ยว
Let's
เออนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับที่มาหาเหยื่อครับพี่น้องนะครับ เขาใส่เป็นเหยื่อใส่เดือน ไส้เดือนก็จะอยู่ตามต้นไม้นะครับข้างเฮือนเฮานี่แหละ อันนี้คือ ขั้นตอนในการหาเหยื่อที่จะไปใส่กับเบ็ดนะครับน้อง สะสะเอาน้ำนี่แหละตามเงาไม้ข้างเฮือนเนี่ยครับผม มีบ่นี่เด้ตัวนี้เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย นิดหน่อยเอาเลยเด้อ เอาใส่กระป๋องหน่อยๆเฮานี่ เฮ้ย อ่านี่จักตัวละหาตัวตัวนี้ อืม อันนี้เขาเรียกว่าขี้กระเดือนบ้านดอกมันสีสีออกแดงๆชมพูอย่างหน่อยหนึ่งขี้กระเดือนบ้านอันนี้
มันน่าอร่อยมากๆสวัสดี
ไส้เดือนบ้าน ถ้าไส้เดือนป่ามันจะออกสีดำตัวใหญ่ๆเป็นยังไงว่าขี้เดือนบ้านที่พอมันอยู่บ้านเนี่ยเห็นป่ะนี่อันนี้ก็บ้านนะ เอาไว้ด้วย เอาเมืองกินเขากินอยู่ในเมืองกินนะเขากินในเมืองกิน เขาไปปรุงอาหารเสือเด้บ้านเฮาไว้ไผสิกล้ากินเนาะ
อืมอร่อยมาก
เออเอา ครับผมตอนนี้เฮากลับมาฮอด ที่ทุ่งนานะครับเนาะเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดกันได้ครับผมนะครับปลาเขาทั้งผลครับพี่น้อง เขาใหญ่เว้ยนะครับตัวนี้น้ำเยอะมากนะครับไปไปเบิ่งกันเลยครับ ดูเขาต้องใส่ละแถวๆอันมันน้ำไหลมันจังสิมีปลาเพราะว่า เอาลองใส่เบิ่งครับมื้อนี้เขาสิมันบ่มันครับพี่น้อง คนนะครับหากินเป็นไหมก็เคยหากินอยู่นะครับ ตอนสมัยเด็กหน่อย นะครับก็ลองมาย้อนเบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศ สมัยเก่าๆ พี่นะครับพี่น้องน้ำหลายหลายมานะฝนตกสามสี่มือเมื่อกี้ นะครับโอ้ได้ยินเสียงปลาปลาสูบแล้วเนาะ เดี๋ยวครับไปกับแพทแพทสิพาไป ถ้าเบิ่งครับมือว่าฝีมือนะครับ ของแพทกับพอนะครับ พ่อน้อยกับน้องแพทนะครับ
กินก็ไปซื้อเอาอยู่ตลาด
แพทว่าจะได้ไลฟ์กับไปซื้อตลาดวสันบาย ครับได้ไม่ได้เราก็ไม่ได้นั่นหรอก เรา มาหาบรรยากาศนะครับ พี่น้อง นะครับ บรรยากาศแบบนี้มันก็หาได้อยู่บ้านเฮาเขา ล่ำกลมนะครับ พี่น้อง โอ้เขาพ้นล่ำกลมแล้วเนี่ย เข้ามานะครับ
เอาแล้ว
ในตัว ปุ๊บมาสิ อีกรอบหนึ่ง ปุ๊บผมก็เด็ดนี่ปุ๊บใส่เดือนเฮา มันจะเป็นประมาณนี้หรอกมันจะไปนี่ นี่เอาใส่เดิมได้ อ่ะใส่ฟังไหนกันเลยนี่ เขาก็เสียบสนิทใส่เนี่ย ปึ๊บ ให้ลงตำไหล ลงตำน้ำนั่น
หลังแรก
ดังเด็กให้วันปลาซิวกับสิมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาทำมัน มาโอเค เสียบเข้าไปได้อันนี้มันน่าหนุ
อืม
<laughs> จับเบ็ดไหม <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยนะครับครั้งแรกนะครับที่การ จับจับตัวนี้ลงจับนี่จับเบ็ดสินะจับสิเบิ้ง จับเบิ้งสินี่ จับเบิ้งสิ แล้วก็แวบเข้าไปสินะเอาระวังจิ้มตายของเด้ มันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายครับพี่น้อง ยางเลยครับ อ่ะดูที่ว่าหมองนี้มีสิมีปลาแล้วก็ลองใส่เบิ้ง ตรงที่ว่างๆหน่อยลูกที่ว่างๆหน่อย นี่ได้ใส่มันใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ ใส่นี่นี่เสียลงไปนี่ เอาเขาไปในส่องเขาเลย เออเอา เสียบไปไหนเด้อ ปลาลากไปได้ปลาตัวใหญ่ อย่าให้มันข่างต้นเขาด้วยนะเออปลาดงโอเคครับ เดี๋ยวมันก็มากินครับไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้
มาดูครับว่ากับการใส่เบ็ดครั้งแรกครับของลูกสาวผมนะครับ เพิ่นเสด็จปลายักตัว ใส่เบ็ดกลางเว้นนะครับพี่น้อง โอเคครับลงได้ฮะหลังนี้สิ เป็นประสบการณ์เนาะลูกเนาะ
โอ้โอ้ไปแล้วมึง
ปล่อยลงไปปล่อยลงไปเออ งัดหางนะครับขั้นเดียวสิหัก ยังงัดสูงไร แค่ก็ถอยออกมาลูกถอยถอยมาเสียบข้างในถือได้ว่าถอยตัวที่เสียบเนี่ย ถอยออกกันเอออย่ามาใกล้ๆขาแพทถือก็ได้มองเสียบนะ เพื่อให้สายมันลงกันพอดีเออนั่นแหละ โอเค เริ่มจะเข้าใจแล้วป่ะ อ่า เมื่อสีตัว professional ตัวแก้วแฮม บรรยากาศครับพี่น้องนี่ยักษ์กลางเว้นนะครับมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์
อู้ได้อยู่ดอก
เออใส่ลองดูใส่เบิ้งใส่เบิ้ง ก็เป็นประสบการณ์นะครับใหม่ๆที่ ปกติแล้วเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับ
นี่บ่แม่นหู
หมุนลงดู เฮ้ยยกยกดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นเฮ้ยตัวเล็กแหกมันที่น้องเออ ในกันในกัน
ให้ของก่อน
เอา ให้จะได้แบบนี้เวลาจับ
เดี๋ยวใส่ของกันไงโอ้มันก็หลายอย่างอยู่
อันนี้วางก่อนดูเออ จับดีๆบีบเลยหลังมันแข็งเด้
อืม
บีบไว้ไอ้จับตรงที่อันกลมๆมันน่ะ หมุนออกตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง เอาโค้งๆไปตามลายมันดู ปึ๊บได้ไหมเนาะ
ได้
โยกบ่แม่นเด้ มันต้องหมุนมันต้องโยก โอ้นี่แหละครับพี่น้องนะครับการเรียนรู้นะครับ ใส่แล้วติดปลาต้องเรียนรู้การปลดอีก
โอ้ยปลาพูดไข่จ่อย
เออเอาใส่เหยื่อใหม่พี่นี้เพราะว่ามัน มันได้ตัวหนึ่งแล้วมากินนะครับเนาะ
กินแล้ว
ในที่สุดเราก็ได้นะครับ
ดีใจบานถึกเลข
ธรรมดาแล้วนะครับสิ่งที่เราไม่เคยนะครับสิ่งที่เราไม่ถนัด มันก็มีความภูมิใจนิดๆหน่อยๆนะครับ มากถึงปานกลางปานกลางถึงมากเลยเนาะเอา
มึงนี่ดีเด้อมันไหลออกเลย
โอ้ย มันเสียออกได้บ่อยู่ในของกูเนาะ เสียปุ๊บหมุนเหมือนเดิมโอ้โหร้อนมือละ นะครับผมเนาะ อ่าเสียบเหมือนเดิมครับแง่สายไปก่อนแง่สายไปก่อน อ่าแง่สายไปก่อน ลงไป ลงไป ไปไม่ลงน้ำไหมล่ะ ปลามันขึ้นมาทางต้นเขาดิ ครับผมจากที่นะครับเฮาได้พากันไปใส่เบ็ดนะครับเนาะ ได้ยักตัวกันหรอ
เห็นตัวเดียว
ตัวเดียวโอเคครับว่าเป็นอย่างนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่เฮาบ่ค่อยได้สัมผัสนะครับกันมีโอกาสได้มาสัมผัสเฮาก็ มาสัมผัสเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ คักอยู่เด้อครับคักอยู่
มื้อแลงจะมาเบิ่งใหม่
คักบ่
คักอยู่
คักอยู่โอเคเนาะ
ฮ้อน
คลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อน นะครับเดี๋ยว จะพอกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ